เถ้าแก่น้อย พรีเซนต์
แล้ววันนี้นะคะก็มากับเราสองคนในช่วงจดหมายจากทางบ้านนะคะแล้ววันนี้ก็มีจดหมายมาจากคุณท่านหนึ่งเอ้ย
จ้ะน้องใบเฟิร์นคุณลุงท่านว่ายังไงบ้างจ๊ะ
คุณลุงเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยพบกับปัญหาราคาพืชผักเกษตรพืช ที่ตกต่ำลงนะคะในราคา
พืชผักตกต่ำลงนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะจ๊ะเพราะว่าทางรายการเราเนี่ยมีพิธีกรภาคสนามสาวสวยถึงสองท่านด้วยกันที่จะพาไปบุกสวนของคุณลุงท่านนี้เลยนะจ๊ะ
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะน้องใบเฟิร์นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ
เราไปพบกับสองคนนั้นเลยค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองสาวพิธีการภาคสนาม aoy ค่ะ
คิตตี้ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
สวนคุณลุงแฟรี่ค่ะ
ว่าแต่คุณลุงแฟรี่อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวคุณลุงแฟรี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะจากที่คุณลุงนะคะได้ส่งจดหมายไปทางรายการของเราค่ะ ว่าจะถามเกี่ยวกับปัญหา ราคาพืชผักในสวนของคุณลุงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ลุงจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ถ้างั้นคุณลุงลองเข้าร่วมโครงการ เอเปกดูไหมล่ะคะ
อ่าและเอเฟกมันคืออะไรล่ะ
ค่ะ นะคะมันก็เป็นการคาดการณ์ราคาสินค้าเกษตรล่วงหน้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วมันเป็นการที่ช่วยเกษตรกรอย่างสูงด้วยค่ะโดยการที่รัฐบาลนะคะจะใช้ราคาใน เอเฟด เนี่ยมาประกอบนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรและ ยังเป็นประโยชน์ ต่อคุณลุงอย่างมากค่ะโดย อาจจะประกันราคาขั้นต่ำที่สุดในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะทำให้คุณลุงนะคะ ได้ทราบราคาที่ต่ำที่สุดนะคะของของการทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออถ้าคุณลุงลงมือปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหแล้วต้องทำยังไงมั่งอ่ะ
อ๋อก็ง่ายๆเลยค่ะคุณลุงแค่คุณลุงเข้าร่วมโครงการแล้วก็ไปลงทะเบียนที่รัฐบาลค่ะ
ค่ะนี่นะคะคือ อ่าแผ่นพับนะคะ ที่จะให้คุณลุงศึกษาข้อมูลอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
คุณลุงมีอะไรจะขอบคุณรายการของพวกเราไหมคะ
อ่าก็ขอขอบคุณรายการ วี อาร์ โซ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรที่ยากจนนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะคะภารกิจของเราสองคนก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
ค่ะ งั้นเราขอตัวไปช่วยคุณลุงแฟรี่นะคะ
แล้วสาวๆของเรานะคะก็ได้ฟังข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ มานะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามาดูบทบาทหน้าที่และความสำคัญของ เอ เอฟ เพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ เอ เอฟ เป็นศูนย์กลางในการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าที่สามารถค้นพบราคาและใช้ในการอ้างอิง รวมทั้งสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงราคาสินค้าเกษตรสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงด้านราคา นอกจากนี้ยังเป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่ต้องการแสวงหากำไรจากความผันผวนของราคาสินค้าเกษตร การที่ผู้ซื้อและผู้ขายมีข้อมูลและการคาดการณ์แนวโน้มของราคาในอนาคตที่แตกต่างกัน เข้ามาทำการซื้อขายในเอเฟก็จะทำให้กลไกในเอเฟทำงานทำให้เกิดระบบค้นพบราคาที่มีประสิทธิภาพทำให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของสินค้าเกษตรนั้น สามารถเข้าราคาในเอเฟช่วยประกอบการตัดสินใจในการวางแผนการเพาะปลูกการจัดเก็บและการบริหารต้นทุน ทุนการผลิตสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขอบคุณพี่เตย กับน้องใบเฟิร์นด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพิธีกรสองคนนะคะที่ทำดีมากเลยนะคะในสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ แอด เฟด นะคะ ก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้
เราสองคนนะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะ
พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. If the tide of the sky makes you